The weather good up here ข้างบนนี้อากาศเย็นดีมากเลยค่ะที่นี่เคปชาร์กนะคะตอนนี้เราหลังจากไปเดินเล่นที่หาดไซรีมาไปกินข้าวที่นู่นตอนนี้ก็กลับมาที่พักเคปชาร์กเราจะต้องเดินลงเดินลงเขา Why are t h n k Who I'm talking to ไรอันงงคุยกับใครวิวบนนี้สวยมากเลย นี่วิวข้างบนอากาศเย็นๆเนอะ go straight เนอนนพอตะวันพอตะวันตกดินแล้วอากาศดีดีด What ั h a t what that for What what that for ฮะฮะ What? What that for ่ e Oh, เดินเดินวนเดินวนเดินวนจะเดินวนจะไม่ทำให้ปวดเข่าจะไม่ให้เจ็บเขา เทคนิคใหม่นะคะใครเดินลงเขาเทคนิคใหม่ของการเดินลงเขานะคะอย่าอย่าเดินตรงค่ะให้เดินให้เดินแบบนี้นะคะให้เดินซิกแซกให้เดินซิกแซกเพื่อว่า ถ้าเราเดินตรงเนี่ยน้ำหนักมันจะลงที่เขาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราลงเดินซิกแซกมันอุ mm ้ยอุ้ยบีแคฟ Maybe because you have to your g o to your อ่โน uh, no. no, no. ้โนโน้ไตรงคุณมไซดู่ี2 3เ2 3หม B B C 23A 23B d นีโอ้ฝนเอ้ยไม่มีแดดเลยอากาศเย็นดีมากเลยข้างบน แต่ถ้าเป็นมีแดดกลางวันนี่ร้อนมาก We almost there yeah, I think, I think we oh go more no no Stop But no, no. Way uh huh. all right. We can we can go this way too. Yeah, yeah we can go both, uh -huh. but this is the way we've been going. Uh -huh. That's why we oh, could let's be brave. Let's go uh -huh. the other way. Let's see where we go. <laughs> uh, okay. Oh, okay. No, <laughs> <again. laughs> you guys want to go the other way? Okay. Yeah. Now, we could going to use the key. Because we went the wrong way. Well, we, that was the back door. Well, there. You're right. There was a long set of stairs going down. Was there? Was there another door? No. No. It's only one door. door, there, door. There, yeah. But this one, the step. อ o นอวันอโนสโนสเทชากบรรยากาศสวยมากถ้าใครมาเที่ยวเกาะเต่ามาพักที่นี่นะคะสวยมากเลยดูทางลงอันนี้คือทางลงนะคะอันนี้คือทางลงนะคะ Did you have fun? I think when the sun go down, the weather good. Not hot. Mm. Nope. View chan. Uh, no, no, no. nope. no. Turn, lại. right. Yes, turn right. Yeah, right. Uh-huh. Wait, be careful. เอ้ hey. ถึงห้องพักแล้วนะคะนี่คือบ้านพักของเราหลังนี้ค่ะอุย้ยวิวสวยมากเอาผ้า,าทิศตกดินไปแล้วดูจากข้างบนอุย้ยเดี๋ยวจะไปดำน้ำดีกว่ามีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดไปดำน้ำ นี่ก็คือที่พักของเราถึงแล้วนะคะ C twenty three B another house I don't know อ่าเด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 ล็อกประตู now can you open it Yeah can I oh p e n o hold on is who lock it t You d d i n ห้องนอนข้างบนชั้นสามมาคราวที่แล้วโชว์ห้องนอนให้ดูแล้วนะคะครั้งนี้ก็เลยไม่โชว์เพราะเราพักห้องเดิมอันนี้ห้องนอนสองนี่ก็เป็นห้องนั่งเล่น มาครั we, uh, this, this is, yeah, yeah. uh ้ง huh. น no um. oh, yeah. oh. yeah. yeah. okay, so ี mm ้เราก็พักห้องเดิมอ๋อเนี่ยอเปิดประตูตรงนี้ลมพัดเย็นสบายเลยลมก ครั้งนี้เราก็พักห้องเดิมนะคะยูงตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดลงไปเล่นน้ำน,นี้สระว่ายน้ำใครที่สนใจจะมาเที่ยวเกาะเต่าก็เคปชาร์กนะคะสวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ